มาอ่านอีกครั้งนะคะ หนังยางล้างใจค่ะ ถ้าคุณอยากมีรายได้ เพิ่มขึ้นหลายเท่า ถ้าคุณอยากได้งานในฝันที่ตอบโจทย์ ถ้าคุณอยากให้มีแต่โอกาสดีๆ คนดีๆเข้ามาในชีวิต ถ้าคุณอยากมีความรักที่สมหวัง ได้เจอคนที่ตรงใจ ถ้าคุณอยากมีความสงบทางจิตใจไม่อยากสับสน ถ้าคุณกำลังตกหลุม หล่มชีวิตและอยากขึ้นมา และถ้าคุณมีชีวิตที่สุดยอดอยู่แล้ว แต่อยากสุดยอดขึ้นไปอีก หนังสือเล่มนี้ช่วยคุณได้ คนส่วนใหญ่ ไม่พอใจในชีวิตตนเอง สิ่งที่เขาทำก็คือพยายามไปเปลี่ยนโลกภายนอก เขาพยายามที่จะเปลี่ยนผู้คน เปลี่ยนสถานการณ์ หารู้ไหมว่านั่นคือสิ่งที่วิธีที่ไม่ work โลกที่เราเห็นโลกที่เราไม่พอใจนั้นจริงๆ มันคือหนังที่เราฉายออกมาจากเครื่องฉายที่ชื่อว่าความคิดในหัวเรา เหมือนมีเครื่องเล่นวิดีโออยู่เครื่องหนึ่งกำลังฉายหนังอยู่ หนังที่เราไม่ชอบดู เราไม่ชอบงานที่ทำ เราไม่ชอบรายได้ที่ได้ เราไม่ชอบคนที่ล้อมรอบตัวเรา เราไม่ชอบชีวิตตัวเอง ถ้าเราไม่ชอบดูหนังเรื่องนี้ สิ่งที่เราต้องทำนั้น ไม่ใช่การพยายามไปเปลี่ยนที่จอภาพ แต่เราต้องเปลี่ยนแผ่น ดี วี ดี นั้น ที่ชื่อว่าความคิด และหนังเล่มนี้ หนังสือเล่มนี้ คือคู่มือการเปลี่ยนแผ่น วี ซี ดี ความคิด ที่อ่านง่ายใช้ได้ผลจริง เพราะผมใช้เองกับมือ คุณเคยสงสัยบ้างไหม ทำไมเรื่องราวของคนสำเร็จจึงถูกเล่าออกมาไม่ครบ เรามักได้ยินได้ฟังแต่เรื่องราวที่ตอนที่เขาลำบากกับตอนที่เขาประสบความสำเร็จคือแล้ว คำถามคือแล้วจุดเปลี่ยนของมันคืออะไร แล้วตอนที่ชีวิตติดลบเขาผ่านมันมาได้อย่างไร หนังสือเล่มนี้จะเปิดเผยเคล็ดลับที่เปลี่ยนชีวิตผมไปตลอดกาลจากคนที่ชีวิตติดลบ เงินหมดบัญชีต้องขายข้าวของเครื่องใช้เป็นหนี้บัตรเครดิตเต็มวงเงิน จากคนที่ไม่มีความสุขในการทำงาน เหมือนอยู่ในกรงขังจากงานประจำ จากคนที่ไม่มั่นใจในตัวเอง จากคนที่มีความสัมพันธ์ย่ำแย่กระท่อนกระแท่น จากคนที่สุขภาพกายใจไม่แข็งแรง จิตใจว้าวุ่นวิตกกังวลตั้งแต่ตื่นจนหลับตา แต่ชีวิตผมพลิกผันกลายเป็นขั้นสุดยอดแบบเหลือเชื่อ วันนี้ผมมีรายได้มากมายทั้งงานที่ตอบโจทย์ ทั้งชื่อเสียงและเงินทองมีไลฟ์สไตล์ที่อยากมีชีวิต สุขสงบอยู่กับครอบครัวชีวิตผมเปลี่ยนเพราะหนังยางเพียงเส้นเดียว หนังยางที่ล้างใจให้ผมเป็นคนใหม่ใน ยี่สิบเอ็ด วัน ในหนังสือเล่มนี้จะบอกคุณทุกอย่าง ขอให้สนุกกับการเปลี่ยนชีวิตนะครับ ค่ะ นี่คือคำนำในหนังสือหนังยางล้างใจนะคะ คุณซี่ซื้อของคุณบอยนะ คุณบอยวิสุทธ์เป็นอาจารย์คุณซี่นะคะ แล้วก็คุณบอยก็ให้ลายเซ็นมาด้วยนี่เลยนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ กลับมาอ่านอีก